เข้าใจผิดมานานนะครับในการทดสอบนะครับสิ่งที่เราเรียกว่า slump test ก็คือ ค่าความข้นเหลวนะครับหรือที่เราเรียกว่า workability นะครับ จะทดสอบยังไงนะครับก็คือกอไก่อันไหนถูกนะครับกอไก่นะครับเขาบอกงี้นะครับว่า ใส่คอนกรีตเข้าไปในกรวย slump นะครับ กรวย slump นะครับก็จะมีฐานกว้าง203มิลลิเมตรนะครับด้านบน102มิลลิเมตรซึ่งเป็นรูปกรวยนะครับ สูง305มิลลิเมตรนะครับอันไหนถูกนะครับระหว่างกอไก่กับขอไข่นะครับ โดยเราใส่คอนกรีตนะครับเขาบอกงี้นะครับว่าใส่คอนกรีตนะครับแต่ละชั้นในปริมาณที่เท่ากันนะครับก็คือ1ใน3นะครับ ของปริมาตรกรวยนะครับกอไก่ถูกไหมครับเราใส่ไปนะครับ ใส่ไปชั้นละเท่าเท่ากันนะครับอันนี้สูง3สมมติว่าสูง30เซนติเมตรแล้วกันนะครับใส่30 10 10 10นะครับตำ3ชั้นชั้นละ25ครั้งนะครับ ถ้าใครคิดว่ากอไก่นะครับให้ตอบกอไก่ นะครับส่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับเขาบอกว่าใส่ปริมาณที่เท่ากันนะครับ สังเกตดูนะครับว่ากรวยเนี่ยนะครับ ถ้าเราแบ่งเท่าๆกันเนี่ย ฐานมันกว้างนะพอฐานมันกว้างปุ๊บเนี่ย ดังนั้นนะครับ สลับขอไข่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าปริมาณที่เท่ากันเนี่ยนะครับเขาไปคำนวณมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า ปริมาตรของกรวยนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะใส่7เซนติเมตรนะครับตาม25ชั้นนะครับโดยใช้เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง16มิลลิเมตรนะครับตาม ชั้นที่2นะครับจากพื้นขึ้นมานะครับจนถึง16เซนติเมตรนะครับ ใส่คอนกรีตเข้าไปตาม25 ครั้งนะครับชั้นที่3นะครับก็ที่เหลือนะครับก็ตาม25 ชั้นนะครับตาม3ชั้นชั้นละ25 ครั้งเหมือนกันนะครับแต่ใส่ความสูงไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆตอบข้อไหนนะครับระหว่างกอไก่กับขอไข่นะครับ ลองพิมพ์คำตอบมาเลยครับผม สำหรับในการทดสอบ slump นะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือในเรื่องของ ค่าความข้นเหลวนะครับเราจะวัดยังไงนะครับพอเราใส่คอนกรีตนะครับ3ชั้นในปริมาณที่เท่าเท่ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ยกกลวยขึ้นนะครับพอเรายกกลวยขึ้นนะครับคอนกรีตที่ได้นะครับ มันก็ จะยุบตัวลงมานะครับเราก็เอากลวยตัวนี้นะครับพลิกขึ้น นะครับพลิกขึ้นแบบนี้นะครับ การวัด slump นะครับเราก็จะวัดจากจุด ตรงนี้ลงมานะครับ จะเป็นเซนติเมตรก็ได้หรือเป็นนิ้วก็ได้นะครับ ถ้าค่าตรงนี้ยิ่งมากนะครับ ถ้าค่าตรงนี้ยิ่งมาก ค่า slump ตรงนี้ยิ่งมากนะครับ แสดงว่าคอนกรีตเหลว ถ้าค่า slump น้อยนะครับ แสดงว่าคอนกรีตข้นนะครับสำหรับในตัวคอนกรีตเหลวนะครับ เรานิยมนะครับเอาไปใช้ในการเทพวกปีกกำแพงนะครับ ที่มันแคบๆนะครับ เพื่อให้การไหลเนี่ยการ flow มันดีขึ้นนะครับ ไอ้ส่วน ค่า slump น้อยๆนะมันข้นเนี่ยเรานิยมนะครับ เอาไปเทประเภทแบบลาดตลิ่งนะครับอย่างเช่นงานดาดคลองนะครับ เพื่อไม่ให้คอนกรีตนั้นมันไหลนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับผม